เพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับวันนี้ก็จะมาสรุปให้ฟังก่อนที่จะไปในเนื้อหาต่อไปในส่วนของวิชาประกันภัยโดยเฉพาะใน part ของส่วนได้เสียนะครับเป็นในช่วงสรุปสั้นๆฟังก่อนสอบนะครับก็สำหรับตรงนี้อย่างที่เราทราบกันว่าในเรื่องของบททั่วไปเนี่ยนะครับเนาะที่ข้อสอบจะออกเนี่ยนะฮะก็จะมีเรื่องของหลักส่วนได้เสียเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็หลักสุจริตอย่างยิ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังใน part ต่อไปนะครับเนาะทีนี้ประกันภัยคืออะไรเนี่ยอันนี้เราพูดให้ฟังไปเรียบร้อยแล้วเนาะเป็นเรื่องของการจัดการความเสี่ยงโดยที่ผู้ทำประกันภัยหรือผู้เอาประกันภัยเนี่ยยอมที่จะเสียเบี้ยประกันนะฮะแลกกับการที่ว่าหากเกิดเหตุเพศภัยกับหากเกิดการเสียชีวิตเนี่ยนะฮะก็จะได้รับค่าสินไหมทดแทนหรือเงินประกันก็แล้วแต่นะครับเนาะทีนี้ ความหมายของแต่ละคนเนี่ยพี่หมอเคยพูดให้ฟังไปแล้วเนาะผู้เอาประกันภัยก็คือคนที่ไปทำประกันนั่นแหละนะครับเนาะเป็นคนที่จะต้อง ส่งเบี้ยประกันนะฮะแลกกับการที่ว่าอาจจะได้รับในกรณีค่าสินไหมทดแทนหรือว่าเงินประกันชีวิตจากตัวบริษัทผู้รับประกันภัยให้กับตัวผู้รับผลประโยชน์ซึ่งตัวผู้รับผลประโยชน์เนี่ยอาจจะเป็นตัวผู้เอาประกันภัยเองก็ได้หรืออาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะครับแต่ไม่ได้ว่าได้ 100% จะได้เฉพาะกรณีมีเหตุเพศภัยเกิดขึ้นหรือว่าเหตุเสียชีวิตหรือเหตุส่งชีพเกิดขึ้นนะครับอันนี้พี่หมอไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับเนาะ อันนี้ไปเร็วๆนะครับประเภทของสัญญาประกันภัยก็จะมีประกันวินาศภัยนะครับกับประกันชีวิตนะฮะกับประกันชีวิตเนาะก็เคยพูดให้ฟังไปเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ประกันวินาศภัยเนาะแล้วก็ประกันชีวิตนะครับเนาะบุคคลพูดไปแล้วนะครับแล้วก็ในกรณีของลักษณะเนี่ยอันนี้หลักสุจริตอย่างยิ่งอันนี้ก็ได้พูดให้ฟังไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ในเรื่องของที่เราจะต้องมาเน้นย้ำกันนิดนึงก็คือในเรื่องของส่วนได้เสียนะครับส่วนได้เสียเนี่ยตัวหลัก keyword เลยก็คือตัวผู้เอาประกันภัยนั้นจะต้องมีเหตุนะฮะต้องมีส่วนได้เสียในเหตุประกันภัยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นส่วนได้เสียในลักษณะที่เป็นสิทธิหน้าที่แล้วก็ความรับผิดตามกฎหมายนะครับเนาะแล้วตัวเหตุประกันภัยตรงนี้เนี่ยจะต้องสามารถที่จะประเมินเป็นเงินได้นะไอ้พวกความโศกเศร้าเสียใจเนี่ยมันประเมินไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะเอาตรงนี้มาได้นะครับส่วนตัวผู้รับผลประโยชน์นั้นจะมีส่วนได้เสียหรือไม่ไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับขอให้ผู้เอาประกันภัยหรือว่าผู้ทำประกันภัยมีส่วนได้เสียก็โอเคแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเนาะที่อยากจะเน้นย้ำก็คือในกรณีของประกันชีวิตเนี่ยถ้าทำประกันชีวิตให้ตัวเองให้สามีภรรยาคู่มั่นโดยเฉพาะสามีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยนะฮะจดทะเบียนสมรสเนี่ยนะฮะหรือว่ากรณีทำประกันชีวิตให้บิดามารดาบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยนะฮะอันนี้ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าถือว่าผู้เอาประกันภัยนั้นมีส่วนได้เสียนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทำให้ลูกจ้างทำให้นายจ้างทำให้ลูกหนี้ร่วมคนอื่นนะครับหรือกรณีอื่นๆก็แล้วแต่ตรงนี้ก็ถือว่ามีส่วนได้เสียเพราะมีสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายต่อเหตุประกันภัยนั้นนะครับส่วนกรณีที่ไม่มีส่วนได้เสียก็อย่างเช่นทำประกันให้เพื่อนสนิททำประกันให้กิ๊กทำประกันให้ใครฮะ บุตรบุญธรรมและผู้รับบุตรบุญธรรมซึ่งเคยบอกให้ฟังไปแล้วว่าตรงนี้เนี่ยมันแปลกๆนะแต่ว่าในปัจจุบันยังไม่มีฎีกาออกมาว่าตรงนี้เนี่ยเป็นในเรื่องที่มีส่วนได้เสียซึ่งกันและกันเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า <coughs> ไอ้กรณีบุตรบุญธรรมกับผู้รับบุตรบุญธรรมเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันจดกันง่ายมันไม่ได้จดกันยากขอให้มีเงื่อนไขอะไรกันนิดหน่อยก็เป็นบุตรบุญธรรมกันได้แล้วนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเกิดว่าสามารถที่จะ เรียกได้ว่าทำประกันให้กันได้เนี่ยนะฮะมันก็มีโอกาสที่มันจะลักลั่นอะไรบางอย่างนะครับเนาะ ส่วนกรณีบิดามารดาหลังจากบุตรรับส่งยกลูกให้กับผู้รับบุตรบุญธรรมแล้วตรงนี้ก็ถือว่าไม่มีส่วนได้เสียแล้วเนาะโอเคพี่หมอไปเร็วๆแล้วกันนะครับนะ กรณีประกันวินาศภัยนะครับก็จะมีกรณีทำประกันให้บ้านคอนโดที่อยู่อาศัยที่ดินนะครับถ้าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เลยก็ไม่มีปัญหานะครับหรือมีสิทธิ์อื่นครับเช่นสิทธิ์อาศัยสิทธิ์เก็บกินสิทธิ์เหนือพื้นดินสิทธิ์ครอบครองนะฮะหรือว่ามีสิทธิ์ตามสัญญาที่เป็นผู้รับฝากทรัพย์อันนี้ก็สามารถที่จะทำประกันให้กับบ้านหลังนั้นได้แต่ถ้าเป็นเพียงผู้อยู่อาศัยนะฮะไม่ได้มีสิทธิ์อาศัยนะฮะแต่เป็นเพียงผู้อยู่อาศัยเนี่ยนะฮะหรือว่าเคยเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์บ้านหลังจากนั้นก็ขายไปแล้วเนี่ยตรงนี้ถือว่าส่วนได้เสียนั้นมันสิ้นสุดลงไปแล้วนะครับเพราะว่าคนที่จะทำประกันได้นั้นต้องมีส่วนได้เสียในเหตุประกันขณะที่กำลังทำประกันนะขณะที่กำลังทำประกันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเคยมีกรรมสิทธิ์แต่ว่าได้ขายไปเรียบร้อยแล้วจะมาทำประกันขณะนั้นไม่ได้มีความเป็นกรรมสิทธิ์แล้วก็ไม่ได้นะครับเนาะ ส่วนกรณีเช่าซื้อรถยนต์นะครับไม่ว่าจะผ่อนค่าเช่าซื้อครบหรือยังไม่ครบก็มีสิทธิ์ครอบครองสิทธิ์ใช้สอยก็สามารถที่จะทำประกันรถได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าขายคนอื่นแล้วก็คล้ายๆกับกรณีบ้านหรือกรณีที่เป็นผู้เช่าซื้อรถแล้วก็เอารถไปเข้าหุ้นบริษัทแต่ว่าแทนที่ว่าผู้เช่าซื้อจะเป็นคนที่ไปทำประกันหรือเป็นคนที่ไปเอาประกันกลับกลายเป็นบริษัทที่รถไปเข้าหุ้นนั้นเป็นผู้เอาประกันตรงนี้เป็นไงฮะไม่ได้นะครับกับจะมีกรณีอื่นๆนะครับซึ่งเคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่าถือว่ามีส่วนได้เสียทำประกันได้ส่วนในส่วนของข้อสอบนะครับก็จะมีกรณีสามีเอาประกันชีวิตหรือว่าทำประกันชีวิตให้กับภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับซึ่งในขณะที่ทำนั้นนะยังมีความเป็นสามีภรรยากันอยู่นะครับก็ถือได้ว่า เป็นไงฮะ ก็ถือได้ว่า <coughs> ตรงนี้เนี่ยยังมีความเป็นมีส่วนได้เสียกันอยู่แม้ภายหลังจะหย่าขาดก็ไม่ทำให้สัญญาประกันภัยที่มันสมบูรณ์นั้นมันสิ้นสุดลงนะครับเนาะ หรือกรณีภรรยานะครับเอาประกันชีวิตของสามีนะครับแล้วก็หย่าขาดตรงนี้ส่วนได้เสียมันก็ยังอยู่ไม่ว่าจะเป็นหย่าขาดเฉยๆหย่าขาดแล้วไปสมรสใหม่หรือหย่าขาด ตามคำพิพากษาของศาลอันนี้พี่หมอลืมพิมพ์เนาะ ก็ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคนะครับส่วนประกันวินาศภัยครับถ้าเป็นเจ้าของบ้านก็ได้อยู่แล้วนะครับหรือถ้าเป็นเจ้าของบ้านนะครับ แล้วตอนทำเนี่ยยังเป็นเจ้าของอยู่ถึงแม้ภายหลังจะขายสัญญาก็ผูกพันกับก็คล้ายๆกับกรณีของการหย่าขาดนะครับเนาะแล้วก็ในกรณีถ้าเกิดว่า ผู้ที่ไปทำประกันให้บ้านนั้นเป็นเพียงแค่ลูกของเจ้าของบ้าน และก็มีเป็นเพียงผู้อยู่อาศัยไม่มีสิทธิ์อยู่อาศัยสิทธิ์อะไรเลยไม่ก็ถือได้ว่าไม่มีส่วนได้เสีย ตรงนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปทำประกันได้นะครับ แต่ถ้ารับฝากบ้านเนื่องจากเจ้าของบ้านไปญี่ปุ่น อันนี้มีส่วนได้เสียทำได้นะครับ กรณีเช่าซื้อรถที่เคยออกข้อสอบก็จะมีในกรณีที่ว่า ยังผ่อนไม่ครบก็ถือว่ามีส่วนได้เสียเพราะว่ามีสิทธิ์อาศัยสิทธิ์ครอบครองเอ้ยขออภัยสิทธิ์ครอบครองและสิทธิ์ใช้สอยนะครับเนาะส่วนกรณีเช่าซื้อรถแล้วเอาไปเข้าบริษัทแทนที่ว่าผู้เช่าซื้อรถจะเป็นคนอะไรฮะเป็นคนที่ ไปไอ้นี้ซะเองฮะไปทำประกันซะเองกลับให้บริษัทที่เอารถไปเข้าเนี่ยนะฮะไปทำประกันอันนี้ถือว่าไม่มีส่วนได้เสียนะครับกรณีนายจ้างจะทำประกันชีวิตให้กับลูกจ้างอันนี้ถือว่ามีส่วนได้เสียสามารถที่จะทำประกันได้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะอันนี้ก็สรุปให้ฟังละกันเนาะฟังสั้นๆก่อนสอบนะจ๊ะเผื่อบางทีเนี่ยโอ้โหมาฟังพี่หมอหลายๆ part บางทีเนี่ยเป็นชั่วโมงนะ เอ้ยพี่หมอขอ keyword หลักๆหน่อยได้ไหมอ่ะจัดให้นะครับนะก็เดี๋ยวจะแบ่งไว้ part หนึ่งแล้วกันนะครับสรุปสั้นๆ ฟังก่อนสอบนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่หมอแล้วก็อย่าลืมซื้อชีตติวกับพี่หมอด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ